อยากได้ตัวละครเก่งๆ อยากได้ skin สวยๆ แต่ไม่อยากเติมแพง ต้องนี่เลย ร้าน RICHMAN SHOP เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย 100% เพียงแค่ใช้เลข UID เท่านั้นในการเติมเงิน เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก สามารถ add Line ไปสอบถามทางร้านได้เลย อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะ สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับผม วันนี้อยู่เกม Counter Side นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆครับไปลุยด่านอีเวนต์ครับ ด่าน 2-8 นะครับของเนื้อเรื่องความกลัวครั้งเก่านะครับ เป็นเนื้อเรื่องของเอเดลนะฮะ เป็นด่านที่หลายๆคนติดอยู่นะครับผม ก็มันจะต้องชนะภายใน 2 phase นะฮะโดยที่ไม่ล่าถอยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราจะวางยานยังไงแล้วก็จะเดินยังไงนะครับเอาละครับเริ่มมาครับเราก็ต้องลงยานก่อนนะครับ3ลำนะของผมจะใช้ยานที่เดิน9 2ช่องนะครับ ทั้ง 2ลำเลยนะครับ
버스트 모드 전환. 언제라도 강화 가능해.
วางตรงนี้นะแล้วก็ยานเพื่อนครับ1ลำครับยานเพื่อนเนี่ยจะเดินได้แค่ก้าวเดียวนะฮะโอเคครับก็ step แรกครับผมก็จะเดินยานนี้ก่อนนะมาตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็อีกลำหนึ่งครับมาตรงนี้แล้วก็ยานเพื่อนครับเดินตรงนี้นะครับตาหน้าศัตรูก็จะมาตีเรา1ตัวนะแล้วก็พอตาไปเราก็จะเดินแล้วก็สลับยานครับแล้วก็จัดการศัตรูได้เลยนะครับ
지금부터 내가 지휘한다. 지켜봐 주세요, 선생님. 출력 전송 적을 분쇄한다.
ศัตรูก็ไม่มีอะไรครับเลเวล70ครับง่ายๆครับ
딱 걸렸어. 좀 실수했어. 확인하시죠. 이건
โอเคครับเรียบร้อยครับเอาละครับพอตาของเราครับเราก็จะเอาตัวเพื่อนเรานะสลับกันนิดนึงนะครับแล้วก็เอาไปตีข้างบนนะฮะ
전원! 적을 분쇄한다. 전력으로 맞서겠어! 전원! 자!
떨어지면 안 돼.
날 믿고 따라오도록.
괜찮아.
โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเอา ยานของเราที่สลับเมื่อกี้ครับไปสลับแทนนะ เพื่อที่จะรอตีตรงนี้ครับตอนจบนะครับ แล้วก็เอาอีกลำหนึ่งครับตีตรงนี้ครับ
당신의
모든
모습
얼려드리죠.
금지된
นี่ครับเรียบร้อยครับ เอาละครับ แล้วก็เอายานที่เหลือครับไปตีศัตรูตัวสุดท้ายครับ
여긴
만나 뵙게 되어 영광이에요. 당신은 어떤 만나 뵙게 되어 영광이에요. 당신은 어떤
โอเค เรียบร้อย
작전 완료했다. 걱정할 필요 없다고 했었지, 사장님?
เอาละครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับด่านเนื้อเรื่องครับของเอเดลนะฮะ ความกลัวครั้งเก่าครับด่านที่ 2-8 นะครับก็ ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่นะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับผ่านด่านนี้ภายในครั้งเดียวนะได้3ดาวเลยนะครับผมอ๋อละครับงั้นคลิปวิดีโอนี้ครับต้องจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมนะครับถ้าชื่นชอบครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ